โมนิชาคะ
ฉันไม่เป็นไร ที่นี่มีบางอย่างจริงๆ บางอย่างที่ไม่ถูกไม่ควร ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ว่า ฉันรู้สึกได้ว่า มีบางอย่างที่ไม่ปกติ ฉันเริ่มรู้สึกถึงพลังงานเชิงลบจากที่นี่ แต่ว่าฉันคงต้องใช้เวลาสักหน่อยในการพิจารณา
ฉันว่าเราไปที่บ้านฉันก่อนเถอะ
มีเรื่องที่ไม่ค่อยดีนะ มีอะไรบางอย่างอยู่ที่นั่น
อะไรนะ ฉันไม่เข้าใจค่ะ
เดี๋ยวเธอก็จะเข้าใจ ไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะ แต่มีผีหลายตัวอยู่ที่นั่น
ช่วยอธิบายหน่อยเถอะ พวกเราสับสนไปหมดแล้วนะ
ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเธอก็จะได้คำตอบของทุกเรื่อง ฉันแค่อยากรู้ว่าทำไมครอบครัวนั่นถึงทำแบบนั้น มันต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่าง ฉันต้องการรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับพวกเขา เดี๋ยวก่อนนะ
คุณครับ
เออ
นี่คือแม่บ้านที่เคยทำงานอยู่ที่บ้านคุณทันสุขนะครับ
คือคือว่า ฟังนะ เธอไม่ต้องกลัวหรือว่ากังวลอะไรทั้งนั้น ฉันยืนยันได้ว่า จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเธอ มันจำเป็นมากเลยนะที่ฉัน จะต้องรู้ความจริงทั้งหมด เธอสังเกตเห็นอะไรผิดปกติบ้างไหม ตอนที่เธอ ไปทำงานบ้านที่นั่นนะ เคยเห็นอะไรแปลกๆบ้างไหม อย่างเช่นอืม บางอย่างที่เธอไม่เคยเห็นทั่วๆไปเนี่ย อ๋อมีค่ะ ฉันเคยทำงานที่นั่นก่อนที่คุณทันสุขจะตาย เออคือคุณคะอพาร์ตเมนต์นั่นมีบางอย่างแปลกจริงๆค่ะ ในช่วงแรกตอนที่คุณราเจสแต่งงานกับคุณเฮเตา ทุกทุกอย่างก็ดูราบรื่นดีค่ะ แต่หลังจากนั้น เธอก็เริ่มทำพฤติกรรม ที่แปลกมากๆออกมา
เฮ้ยนี่เฮเตา นี่คุณทำอะไรอ่ะ เฮเตา คุณบ้าไปแล้วเหรอ คุณทำอะไรลงไป คุณทำอะไรเหรอ
ฉันฉันฉันไม่รู้ ฉันไม่ได้ทำนะคะ ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงฉันไม่รู้จริงๆ
มีอยู่วันหนึ่งเธอกำลังเออสับแอปเปิลอยู่ โอ้โอ้ โอ้ โอ้นี่คุณคุณคุณทำอะไรลงไปคะ หลังจากนั้นไม่กี่วันเธอก็ไม่สบายมาก แล้วเธอก็เอาแต่พูดถึงเรื่องความตาย ถึงแม้ว่าเธอจะไม่สามารถลุกขึ้นมาเดินได้แต่บางครั้งเธอก็เคยเดินละเมอ แล้วคืนนั้น เธอก็กระโดดฆ่าตัวตายจากระเบียงค่ะกระโดดตึกฆ่าตัวตายเหรอ มันไม่หยุดแค่นั้นนะคะ วันหนึ่งตอนที่คุณราเจสกำลังโกนหนวดอยู่ โอ้ นั่นคุณทำอะไรคะ เขาไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น แล้วก็มีบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณปาเรสเหมือนกัน โอ้ นี่คุณจะทำอะไรคะคุณปาเรส เอาปากกามาให้ฉันเถอะ เข้าใจแล้ว ช่วยบอกฉันหน่อยสิว่า มีใครเคยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์นั่น ก่อนที่พวกเขาจะย้ายเข้ามาไหม
แล้วมีเด็กผู้หญิงด้วยหรือเปล่า
มีนะคะ พี่ชายคุณราเจสกับภรรยาเคยอยู่ที่นั่น พวกเขาตายเพราะรถชนเมื่อหลายปีก่อน พวกเขามีลูกสาวคนหนึ่งค่ะ เธอรอดตายจากอุบัติเหตุนั้น ลูกสาวอย่างนั้นเหรอ แต่ว่าเธอก็กระโดดตึกตาย ก่อนที่คุณราเจส จะแต่งงานนะคะ เธอมีความบกพร่องทางสติปัญญา มีคนเคยเรียกเธอว่าบ้าด้วย คุณคะ คือฉันไปได้หรือยัง ขอบคุณมาก
เออคุณเลขาคะ ฉันอยากรู้อะไรบางอย่าง คุณจะช่วยเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงคนนั้นให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง
เบบี้น่ะเหรอ ผมจะพูดยังไงดีล่ะ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้า หลังจากที่พ่อแม่ของเธอตาย เธอก็ถูกเลี้ยงดูโดยย่าของเธอ หลังจากนั้นไม่นานย่าของเธอก็ตายอีก หลังจากที่ย่าของเธอตาย อาการของเธอก็แย่ลงมาก ถึงแม้ว่าอากับปู่ของเธอจะเป็นคนดูแลเธออยู่ก็ตาม แต่พวกเขาไม่ค่อยจะสนใจเธอสักเท่าไหร่ พวกเขาเกลียดเธอมาก
คุณปู่อย่าขังหนูไว้แบบนี้
เขาจะล็อกเธอเอาไว้ในห้องเสมอ เธอเคยร้องไห้อยู่ทั้งวันทั้งคืน แต่พวกเขาเน่ะก็ไม่สนใจเสียงร้องไห้ของเธอเลย
แล้วเธอกระโดดลงมาจากระเบียงด้วยตัวเองเหรอ
เออ ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะวันนั้นผมไม่ได้อยู่ในเมือง พอผมกลับมาผมถึงได้รู้ว่าเธอน่ะเล่นอยู่ระเบียงคนเดียวในคืนนั้น พวกเขาบอกว่าเธอพลัดตกลงมาตอนที่กำลังเล่นอยู่
น่าแปลกจริงๆที่เธอออกมาเล่นคนเดียวที่ระเบียงตอนกลางคืนแบบนั้นน่ะ
ฉันเข้าใจ มันต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆแต่ว่ามันคืออะไรล่ะ พูดตรงๆนะฉันเองก็ยังสับสนอยู่ มีคนมากมายที่ตายในอพาร์ตเมนต์นั่น ฉันก็เลยไม่รู้ว่าฉันจะเริ่มจากตรงไหนดี ฉันน่าจะเริ่มจากเรื่องของเด็กผู้หญิงก่อนดีกว่า
ฉันมั่นใจว่าต้องเป็นวิญญาณของเด็กคนนั้นค่ะ คุณจำได้ไหมคะ ว่าฟาฮันพูดออกมาเป็นเสียงเด็กผู้หญิงน่ะ
เอาอย่างนี้นะ สิ่งสำคัญที่สุด สำหรับเราก็คือต้องรู้ให้ได้ว่ามันเป็นอุบัติเหตุหรือว่า เป็นอย่างอื่นกันแน่
เออโอ้
ใช่แล้ว ตำรวจต้องมีบันทึกเกี่ยวกับคดีนี้แน่นอนเลย ถ้าตำรวจให้เบาะแสกับเราได้ เราก็จะได้เริ่มต้นจากตรงนั้น
ไม่มีปัญหา เพื่อนสมัยเรียนผมเนี่ยเป็นตำรวจอยู่หลายคน เดี๋ยววันนี้ผมจะคุยกับเขาเองครับ
เยี่ยม ซาเมียใช้เวลาสองวันก็ได้ข้อมูลทุกอย่างมาจากเพื่อนของเขา แล้วเขาก็ได้รู้ถึงความจริงที่น่าตกใจ ว่าเด็กคนนั้น ไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุความจริงแล้วเธอถูกฆาตกรรมตำรวจสืบสวนบอกเขาว่า มีหลักฐานที่ชัดเจนบนศพที่บอกว่าเธอถูกผลักตกลงมาจากระเบียงแต่ตำรวจสืบสวนถูกกดดันอย่างหนักเขาจึงปิดคดีโดยบอกว่าคดีที่เกิดขึ้นเป็นการตายด้วยอุบัติเหตุ แล้วความเกี่ยวข้องระหว่างการตายของเบบี้กับการแต่งงานของราเจสคืออะไรเพื่อหาความจริงเรื่องนี้ นิชัดกับโมนิชาจึงไปพบแม่ของเฮตา
ก่อนที่เฮเตาจะแต่งงานกับราเจช เรารู้เรื่องของเบบี้อยู่ก่อนแล้ว และเราไม่อยากให้เฮเตาต้องอุทิศทั้งชีวิตเพื่อเบบี้ แทนที่จะเป็นลูกสาวของเธอเอง เราจึงวางเงื่อนไขบางอย่างก่อนการแต่งงานในครั้งนั้นเออ เงื่อนไข อะไรเหรอคะเราได้ขอให้พวกเขาส่งเบบี้ไปอยู่ที่โรงพยาบาลบ้าหลังจากแต่งงาน เราไม่อยากให้เธออยู่กับเฮเตา
แล้วพวกเขายอมรับเงื่อนไขนี้หรือเปล่า
ยอมรับค่ะคุณทันสุขยืนยันกับเราว่า เขาจะดูแลเรื่องของเบบี้เองเขาจะจัดการตามขั้นตอนที่จำเป็นทุกอย่าง และเขาขอให้เราเตรียมงานแต่งงานและหลังจากนั้นไม่กี่วันเราก็ได้รู้ว่าเบบี้ตายเพราะตกลงมาจากระเบียง
ตอนนี้มันก็ชัดเจนแล้วนะ เบบี้เป็นภาระกับครอบครัวของเธอ พวกเขาก็เลยตัดสินใจฆ่าเธอซะ
ทำไมพวกเขาโหดเหี้ยมกับเด็กได้ถึงขนาดนั้นฮะแต่สุดท้าย พวกเขาก็ได้รับผลตอบแทน เบบี้ทำการฆ่าพวกเขาทีละคน ฉันคิดว่าเธอฆ่าเฮเตาก่อน เพราะเฮเตาคือต้นเหตุที่ทำให้เธอต้องตาย
ถ้าเป็นอย่างที่คุณพูดว่าวิญญาณของเบบี้อยู่เบื้องหลังการตายของทุกคน แต่ทำไมตอนนี้เธอยังร้องไห้อยู่ล่ะ
เพราะวิญญาณของสี่คนนั้นขังวิญญาณของเบบี้เอาไว้ยังไงล่ะ พวกเขาทรมานเธอ เธออยากจะไปสู่สุคติ แต่เธอไม่รู้ว่าจะไปได้ยังไง เธอก็เลยทำได้แค่กรีดร้องอยู่ตรงประตู เธอต้องการให้ใครสักคนได้ยินเสียง และช่วยเธอออกมา
ฉันคิดว่าเราจะต้องช่วยให้วิญญาณของเธอหลุดพ้นนะ เธอต้องทุกข์ทรมานมากแล้ว ทั้งที่อายุแค่นั้นเอง เราต้องช่วยเธอนะคะ
ใช่ คุณพูดถูกแล้ว เราต้องปลดปล่อยเธอให้เป็นอิสระ
ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเหนือธรรมชาติได้โน้มน้าวให้นิชัดกับซาเมีย กลับไปที่อพาร์ตเมนต์นั้นอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่พวกเขาจะได้ปลดปล่อยวิญญาณของเบบี้ วิญญาณสี่คนนั่นได้ขังวิญญาณของเบบี้เอาไว้ และพวกเขาก็ทรมานเธอ นิชัดกับซาเมียตั้งใจไว้ว่า พวกเขาจะปลดปล่อยวิญญาณของเบบี้ให้ได้ พวกเขาได้เกลี้ยกล่อมสมาชิกคนอื่นๆในตึกนั้นว่า พวกเขาสองคนยอมเสี่ยงเข้าไปที่อพาร์ตเมนต์นั่นด้วยตัวเอง พวกเขาเข้าไปที่นั่นพร้อมผู้เชี่ยวชาญเรื่องเหนือธรรมชาติ นี่เป็นเหรียญพลังพิเศษของฉัน ฉันจะใช้เหรียญนี้บังคับให้วิญญาณออกมาปรากฏตรงหน้าเรา ฉันหวังว่าเราจะปลดปล่อยวิญญาณของเบบี้ได้สำเร็จ เอานิ้วชี้ข้างขวาออกมาสิ H E T A L เฮเตา
เออ
เฮโต
เฮตันนะ
เฮเตา เฮเตา เธอต้องปรากฏตัวต่อหน้าเรานะ เฮเตา
มริชา เธอออกมาแล้วเธอเธอออกมาแล้ว
เอาล่ะ ไม่ต้องกลัวนะ D H A N S U K H ทันสุข ทันสุข
ทันสุขเหรอ
ทันสุข
ทันสุข เอาละ ไม่ต้องกลัวใจเย็นๆ P A R E S H ปาเรส ปาเรส ปรากฏตัวออกมา ปาเรส R
ราเจช
ราเจส ราเจส ฉันรู้จักพวกคุณ และก็รู้ด้วยว่าพวกคุณทำอะไรผิดไว้ พวกคุณต้องปลดปล่อยวิญญาณของเบบี้นะ
ไม่ เราจะไม่ปล่อยเธอเด็ดขาด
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 ไม่เหรอ
เราจะไม่ปล่อยเธอเด็ดขาด
ไม่
ไม่
เราจะไม่ปล่อยเธอเด็ดขาด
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 พวกคุณต้องการอะไรอ่ะ R E V E N G E แก้แค้นเหรอ
แก้แค
แก้แค้น
้น
พวกเขาต้องการแก้แค้นน่ะ
เราต้องการแก้แค้น
พวกเราจะลงโทษเธอ
เราต้องการแก้แค้น
เราจะไม่ปล่อยเธอเด็ดขาด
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 แต่พวกคุณต้องปล่อยเธอไปนะ พวกคุณ
ไม่
ไม่
ต้องปล่อยเธอไป
เราจะไม่ปล่อยเธอเด็ดขาด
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 G O
ไปซะ
ไป
ซะ
นิชัด
ฮะ
สเมีย มุนิชา เราจะต้องแก้แค้นให้ได้
เราจะไม่ปล่อยเธอไป
เราจะไม่ปล่อยเธอไปแน่
เราจะไม่มีวันปล่อยเธอไป
เราจะต้องแก้แค้นให้ได้ ไปให้พ้น
ออกไปจากที่นี่ซะไปให้พ้น
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พลังแก่ลูกด้วย
ออกไปจากที่นี่
ออกไปให้พ้น ไปให้พ้น
ออกไปซะ
ออกไปจากที่นี่ซะ ออกไปจากที่นี่
ออกไป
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 ปล่อยหนูสิ
ออกไป
ปล่อย
ออก
ออกไป
หนูเดี๋ยวนี้
ไปจากที่นี่ซะ
ออกไปให้พ้น
ปล่อยหนูออกไป
ออกไป
ออกไป
ออกไป ออกไปจากที่นี่
ออกไปซะ
ปล่อยหนูออกไป
ไม่
ออกไป
ไม่ ปล่อย
ออกไปซะ
ไม่ หนูสิ ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้
วิญญาณทั้งสี่ถูกขังเอาไว้ที่นี่ฉันเชื่อว่าพวกเขาคงหนีออกไปจากที่นี่ไม่ได้
เราต้องการแก้แค้น
เราต้องการแก้แค้น
และวิญญาณพวกนี้จะต้องฟังพวกเราแน่เลย
แก้แค้น
เราต้องการแก้แค้น
พวกคุณต้องการอะไรบอกฉันมา
แก้แค้น
เราต้องการแก้แค้น
เราต้องการแก้แค
แก้แค้น
้น แก้
ต้องการแก้แค้น
D E A T H ความตายเหรอ
มันต้องตาย
ความตาย
ความตาย
เราต้องการแก้แค้นให้กับความ
แต่พวกคุณต้องปล่อยเธอให้เป็นอิสระนะปล่อยเธอไป
ไม
ไม่
่ ไม่
ไม่
ฉันจะให้โอกาสพวกคุณเป็นครั้งสุดท้ายสำนึกในสิ่งที่พวกคุณทำแล้วไปจากที่นี่ซะ
ไม่
พวกคุณจะได้ไปสู่โลกใหม่ยังไงล่ะ
ไม่เราจะไม่ปล่อยเธอไว้
ไม่
ฉันรู้สึกได้ว่าวิญญาณของเบบี้กำลังแย่พวกเขากำลังทรมานเธอ คุณอาอย่าตีหนู คุณอาอย่าตีหนูเลย
เราต้องการให้มันตาย เราจะไม่ปล่อยมันเอาไว้
อย่าตีหนู
เราต้องการให้มันตาย
อย่าตีหนูเล ย สามีเราไม่มีทางเลือกนะแต่เราต้องทำคุณเอาของที่เป็นของพวกเขามาทั้งหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ผมเอามาแล้ว
เอามาให้ฉัน
ออกไปจากที่นี่ซะ
ออกไปจากที่นี่ซะ
โอ้โอ้
ออกไป
สาเมียคุณไม่เป็นไรนะ
ใช่ผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ออกไปให้พ้นจากที่นี่
ออกไปจากที่นี่ให้หมด
ออกไปจากที่นี่ซะ
ออกไปซะ
เราจะไม่ปล่อยเด็กคนนั้นไป
มุนิชามุนิชา
เราจะ
บุญชา
มุนิชา
ไม่ปล่อยมันเอาไว้ ออกไปซะ ออกไป เราจะไม่ปล่อยมันแน่ เราจะไม่ปล่อยมันไปเราต้องการให้มันตายเราจะไม่ปล่อยให้มันไป
ทันสุข
เราจะไม่ปล่อยมันไว้
ราเจส
โอ้ บุญชา
เราจะไม่ยอมปล่อยมันออกไป
บุญชา
เราจะไม่ปล่อยมันไว้ ออกไป นี่แกจะทำอะไรอย่านะอย่าทำแบบนั้นอย่า อย่านะ อย่า
พาเรช
โอ้
โอ้
สาเมียมุนิชา
บุญชาลุกขึ้นสิบุญชาลุกขึ้นมา
โอ้ มุนิชา
บุญชา
โอ้โอ้
บุญชา
มุนิชาโอ้ มุนิชา
เนื้ออ่า
เฮตันปล่อยฉันนะปล่อยฉัน วิญญาณของพวกเขาทั้งสี่ได้ถูกขังอยู่ในนี้ เบบี้จ๊ะ เบบี้เธอออกมาเถอะออกมา เบบี้ วิญญาณของพวกเขาจะไม่ทำร้ายเธออีกแล้วนะ เธอเป็นอิสระแล้ว เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วนิชัดกับซาเมียก็สามารถปลดปล่อยวิญญาณของเบบี้จากเงื้อมือของวิญญาณชั่วพวกนั้นได้ อพาร์ตเมนต์นั้นยังคงว่างเปล่า ไม่มีใครเข้าไปอยู่ที่นั่น ทุกวันนี้ที่นั่นยังมีผีสิงอยู่วิญญาณพวกนั้นกำลังสำนึก ในสิ่งที่พวกเขาทำลงไปเรื่องนี้ เป็นบทเรียนให้กับเราว่าใครที่กล้าไปทรมานเด็กที่บกพร่องทางสติปัญญา ก็สมควรแล้วที่ได้รับการลงโทษ วิญญาณบางประเภทที่ไม่สามารถไปจากโลกนี้ได้พวกเขาถูกเรียกว่าวิญญาณที่ยึดติดกับโลกวิญญาณของเบบี้คือวิญญาณประเภทนี้ เธอไม่ยอมจากไปไหนเพราะว่าเธอต้องการที่จะแก้แค้นเธอต้องการที่จะแก้แค้นคนที่คอยทรมานเธอมาตลอด และคนพวกนั้น ก็ถูกลงโทษในสิ่งที่พวกเขาทำแล้ว เมื่อคนพวกนั้นตายไป วิญญาณของพวกเขาก็ขังวิญญาณของเบบี้เอาไว้ที่นั่นพวกเขาเป็นวิญญาณชั่วที่ยึดติดกับโลก และพวกเขาทำร้ายวิญญาณอื่นทำให้วิญญาณอื่นๆไม่ได้หลุดพ้น